โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้กับผม QRITO นะเราอยู่กันกับเกม
Subnautica. Subnautica.
นั่นแหละฮะก็ต้องบอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยแบบว่าเจ็บลิ้นมากฮะออกเสียงยากจริงๆนะก็เลยต้องใช้ตัวช่วยนะ <laughs> โอเคนะฮะเป็นเกม survival นะฮะแล้วก็เห็นอย่างที่เห็นนะในเรื่องก็ประมาณว่า ยานตกนะตกเกาะติดเกาะ ไม่ใช่เกาะเดียวไอ้เหี้ย <laughs> แต่ติดแบบ อยู่บนดาวที่มีแต่ทะเลนะก็ไม่มีพื้นดินนะดินก็อยู่ใต้ทะเลนะครับผม โอเคนะฮะจากนั้น <coughs> โอเค ในยานเราก็จะมีfabricator นะซึ่งตัวนี้เป็น ตัวเอาไว้ craft นะฮะ craft ของต่างๆอะไรมากมายของเรานะฮะก็จะมีบอกว่าต้องใช้อะไรบ้าง เราเกิดมาที่แรกนะฮะเราก็จะมี เนี่ยเฮ้ยยัดแค่อ๋อ เข็มทิศ คือผมจะอธิบายนะฮะว่า เวลาเล่นใหม่นะฮะเล่นใหม่ทุกครั้งหนึ่ง <laughs> เวลาเล่นเริ่มแรกนะคือ มันจะสุ่มนะตรงเทียบของนะ storage เนี่ยมันจะสุ่ม ของให้เรานะไม่รู้จะได้อะไรซึ่งผมได้ของดีของเด็ดนะฮะ เอ้ย เจ๋งเลยอ่ะ นะ ได้สิ่งที่ต้องการพอดีต่อไปจะคราฟเนี่ยฮะ แท้งนะเอาไว้แบบมันจะช่วยให้เรา อยู่ในน้ำได้นานขึ้นนะผมก็เลย นะจำเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งแท้งเนี่ยใช้ไทเทเนียมกับ glass นะฮะโอเค ไทเทเนียมเนี่ยหาไม่ยากครับง่ายมากนะง่ายจริง <coughs> glass นี่ต้องใช้ควอตซ์ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะมันจะเป็นผลึกเนี่ยใช้3อันโอเคเราจะ craft craft tank 2เย้ บินได้โว้ยกูบินได้ซึ่งเราเนี่ยจะ craft เฮ้ยเจอแล้ว metal scrap นี่เก็บไว้ได้นะฮะเก็บไว้นี่ไงควาส เป็นผลึก metal scrap ก็คือเศษซากยานเนี่ยสามารถ ยังไงวะ โอ้ได้ silver เว้ย สามารถเอาไปแปรรูปเป็นไทเทเนียมได้นะก็เลยไทเทเนียมนี่เกลื่อนอุ้ยได้ silver 2อันแล้วอ่ะ เจ๋งสัส โอ้โห ผมอ้าวเจอ stalker ไอ้นี่อุ้ยฟัน เจ๋งเลย โอ้ยอุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ย คือต้องมาหายใจบ่อยๆนะเพราะว่าเรายังไม่มีแท้งนะฮะยังไม่มี ออกซิเจนมากพอนะ <laughs> อยู่ได้แค่ไม่กี่วินาทีเองนะ แม่งเอ้ยทำไมกูไม่ใช้นี้วะ <laughs> อันนี้ขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วฮะ ผมปรับภาพ minimum ฮะ มันก็เลยค่อนข้าง ที่จะภาพไม่สวยแบบสะดุดตาสักเท่าไหร่นะฮะ ก็เอาไป part หน้านะครับ ลืมปรับ โอเค เฮ้ย อย่าพึ่งไอ้ห่า ยังไม่ครบ เฮ้ย เอ้ย นี่ ต้องเก็บอันนี้สัก3อันนะฮะ ที่เราจะใช้ เพราะว่าเราจะทำแท้งสองแท้งเลยนะฮะ โอ้ คือ Stronger Tooth เนี่ย ค่อนข้างหาไม่ยากหรอกฮะ แต่ว่ามัน ก็หายากนะ เพราะว่า อันนั้นมีบทบาทนะฮะ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังแล้วกันนะ ได้ใช้แน่นอนนะครับ Stronger Tooth เนี่ย หุ้ย ไม่คิดว่าจะเชิญเร็วขนาดนี้
10 seconds of oxygen remaining.
กูเร็วพอเว้ย โอเค เราจะหาคลาสก่อน อยู่ไหนวะ เอ้ย นี่ไง น่าจะได้พอแล้วนะเนี่ย 1 2 3 โอ้ย เยอะละ พอแล้วเนี่ย เอาอย่างหนึ่ง โอเค ไป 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 บินกลับ บินกลับ ที่จริงมันจะไม่มีทิศบอกนะฮะ ที่อยู่ตรง ข้างบนเนี่ย <laughs> แต่พอดีว่าได้คอมพาสนะฮะ ได้เข็มทิศนะ ได้มาเฉย มันสุ่มของมาให้นะ โอเค เราได้วัตถุดิบที่ต้องการแล้วครับ เราก็กลับไปที่ยาน จากนั้นครับก็ให้ทำการ ต้องใช้อะไรบ้างวะ glass โอเค ใช้ glass 2 อัน ไทเทเนียมด้วยนะฮะ ไทเทเนียมเนี่ย เอา scrap metal มาแปรรูปเลยนะ ไม่ต้องไปเสียดายนะ scrap metal มัน <laughs> มีเยอะแยะนะฮะ หาได้ทั่วไปเลยนะ เก็บ scrap metal มาได้ก็เอาไปแปรรูปเป็นไทเทเนียมเลยฮะ เพราะว่า นะ มีประโยชน์แค่นั้น <laughs> โอเค ได้แท้งมา2แท้งแล้ว เราก็จะเป็นออกซิเจนมี100 เฮ้ย เฮีย ไม่มีอาหารกิน ชิบหาย แล้วเราต้องหาอาหารนะฮะ จับปลาแถวนี้ได้แล้ว เฮ้ย จับ โอ้ย ปลาอะไรไม่รู้จับมาก่อน ปลาแต่ละตัวเนี่ย จะ
Starvation imminent. Seek calorie intake immediately.
โอ้ย ชิบหายละ มันเตือนแล้วฮะว่าแคลอรี่ เผาผลาญนี่ไม่มีนะ ปลาแต่ละตัวนี้ก็จะให้พลังงานแตกต่างกันนะ
Discovered.
นี่ ซึ่งเวลาจะทำได้เราต้องมี salt deposit นะ ต้องมีเกลือ นะ เหมือนปลาเผาอะ มันต้องใส่เกลือนะ ประมาณนี้ ปุ๊บ แดก แดก โอ้ย เกือบตาย โอเค ต่อไปจะครับ <coughs> เดี๋ยวตั้งเป้าไว้หลายๆอันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะฮะ มีดแล้วกันฮะ ใช้ไทเทเนียมซิลิคอน หาไม่ยากฮะ หาไม่ยาก แล้วก็ เป้าหมายหลักจริงๆก็คงจะเป็น constructor นะฮะ โอเค โอเค โอเคฮะ เราต้องไปหานะ เกมนี้มัน แนะนำจริงๆนะฮะ เพราะว่า คุณสามารถดำดิ่งไปทะเลลึกได้เลยนะฮะ แต่ว่าจะดำดิ่งไปลึกๆเนี่ยต้องมีออกซิเจนมากพอนะ ซึ่ง <laughs> น่าต้องทำยานสำรวจนะฮะ ยานก็จะมี2แบบนะฮะ จะเป็นยานเล็กๆ ยานสำรวจเล็กๆ ก็คือซีมอสนะฮะ เล็กๆนะ พอดีเราเข้าไปอยู่ได้จะได้ไม่ขาดอากาศหายใจนะฮะ แล้วก็ยานลำใหญ่เลยนะ ก็คือแบบ ใช้เป็นยานประจำได้เลยอะเป็นยานหลักไปเลย ก็คือไซคลอปนะฮะ ซึ่งส่วนผสมมันเนี่ย มีไอStronger Tooth นะ ก็คือฟันของไอตัว Stronger นะฮะ ต้องใช้ ซึ่งกูอยู่ดีกูก็เก็บไปได้เฉยเลย <laughs> งง mushroom เนี่ย เอาไปทำ เรียกว่าอะไรวะ แบตเตอรี่ได้นะฮะ โอเค ต้องเก็บไป ไม่ต้องเก็บไว้เยอะ เก็บไว้ประมาณ6ชิ้นนะฮะ เพราะว่ายังไงก็ หาใหม่ได้นะ เพราะว่า <laughs> มีเยอะแยะ โอ้
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
อ้าว อีกแล้ว อีกแล้วออกซิเจนอีกแล้ว เฮ้ย เราไม่กลัวครับ เรามีเครื่องช่วย เสียงตัวเหี้ยอะไรวะ <coughs> โอ้ ปลา มีอะไรเยอะแยะให้ค้นหาครับ ใต้น้ำลึกเนี่ย
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
แต่ต้องนะ มี อะไรที่เตรียมพร้อมนะ <laughs> ซึ่งเราได้ไปแน่นอนนะ แต่ว่ายังไม่ใช่เวลานี้ โอเค ส่วนผสมเนี่ยน่าจะเยอะนะ แต่ว่ายังไม่พอ ยังไม่พอ คือ scrap metal โอ้ยไม่พอแล้วเนี่ย กลับไปก่อนเลยก่ะ ค่อย มาเก็บต่อนะ ไปบริหารก่อน <laughs> เยอะไปนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ถั่วทันกูเปล่าไอ้สัตว์ทำไม่ทันหรอก <laughs> ไอ้พวกนี้คนตีนนะฮะ ไหนวะ ซิลิคอน <coughs> เฮ้ย ลืมไทเทเนียมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สัตว์เอ้ย โอเค เอาอันนี้เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันเปลืองพื้นที่เกินไป Stronger Tooth นี้ก็เก็บไว้เลย Silver เก็บไว้ โอเค ครับ มีฮะ ปึ๊บ เอาไว้ต่อสู้ฮะกับสัตว์ร้าย โอเคต่อไปเราจะทำอะไรดีวะ ก็น่าจะ แท้งก็พอแล้วแหละ กะว่าจะทำ constructor นะฮะ เอาไว้ craft <coughs> ยานนะฮะ เดี๋ยวดูดิ Seamon fragment เนี่ยมาใส่นี้ได้นะไม่รู้มัน analyze อะไรของมันไม่รู้มันจะวิจัยอะไรไม่รู้ของมันนะฮะก็ปล่อยมัน โอเคหาอาหารแดกก่อนนะฮะโอ้ตอนค่ำนี่สวยงามครับภาพถ้าปรับสุดนี่สวยกว่านี้นะฮะบอกเลย แต่ผมไม่ได้ปรับสุดนะมีปัญญา <laughs> เอ้าฟันมันทำไมเนี่ยอุ้ยหลงครับหลง เก็บปลา หาอาหารกินนะ เดี๋ยวตาย หวังว่าจะไม่เจอ stalker หรือไอตัวห่าเหี่ยวอะไรแถวนี้นะ ขี้เกียจหนี สัตว์ร้ายนี่ ค่อนข้างจะ เอ้ยอันนี้เก็บมาทำน้ำได้ฮะไอตัวเนี้ย นี่ เก็บมาทำน้ำดื่มได้ครับเอ้ยอย่าหนีอย่าหนีครับไอสัตว์ ตัวอะไรวะ โอ้โหข้างๆเลย ข้างๆเลย <laughs> เก็บกลับ เดี๋ยวตายห่า เฮ้ย ชุบ โอ้ย ไอ้บ้า นี่ ทำเลยทำเลย เดี๋ยวไม่มีอาหารกินเดี๋ยวตายก่อน ซอสดิวสีจะหมดยังวะเนี่ย ทำน้ำดื่มด้วยฮะ แล้วมีนี่กี่ตัววะ สองเหลือสองตัว ก็ทำเป็นอันนี้แล้วกัน หนึ่งอัน กับอันนี้อันหนึ่ง โอเคแดกครับ ง่อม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  ง่อมนี่เต็มครับ โอเคนะฮะ ไม่รู้ว่าอัด <laughs> นานแค่ไหนแล้วตอนนี้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลานะฮะเพียงเท่านี้ครับต่อกัน part หน้าครับผมก็วันนี้ก็สวัสดีครับ นะ part หน้าเดี๋ยวสร้าง constructor โอเคครับ bye